สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเกร็ดความรู้กับดิฉันมดตะนอยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปทำความรู้จักกับการสื่อสารและความหมายของการสื่อสารค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าการสื่อสารหมายถึงกระบวนการส่งข่าวสารข้อมูลจากผู้ส่งข่าวไปยังผู้รับข่าวสาร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อชักจูงให้ผู้รับข่าวมีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมา โดยคาดหวังเป็นไปตามที่ผู้ส่งสารต้องการค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของการส่งสารประกอบไปด้วย 1. ผู้ส่งข่าวสาร 2. ข้อมูลข่าวสาร 3. สื่อในช่องทางการสื่อสาร 4. ผู้รับข่าวสาร และ 5. ความเข้าใจและการตอบสนองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปชมวิดีโอ ข้อมูลเกี่ยวกับการสื่อสารกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทีทูจะพาเด็กๆไปดูเรื่องที่เด็กๆอาจจะมองข้ามไป แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างมากเลยนะ ก็ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารยังไงล่ะ ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารก็คือ การส่งข่าวหรือเรื่องราวให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจให้ตรงกันทั้งผู้ส่งข่าวและผู้รับข่าว การติดต่อสื่อสารที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันก็เช่น การสนทนา การใช้โทรศัพท์ เป็นต้น ตามมาในหน่วยความจำของทีทูสิเด็กๆ จะได้รู้จักการติดต่อสื่อสารด้วยวิธีต่างๆยังไงล่ะ อย่างแรกเลยก็คือ การติดต่อสื่อสารด้วยการสนทนา วิธีนี้เป็นการพูดคุยกันตรงๆ เด็กๆ ใช้วิธีการสื่อสารแบบนี้อยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว วิธีที่สอง การพูดทางโทรศัพท์ โทรศัพท์ถือว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารที่นิยมกันมากในปัจจุบัน เพราะสะดวกรวดเร็วในการส่งข่าวถึงผู้อื่น และสามารถพูดโต้ตอบกันได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลกัน มารู้จักการติดต่อสื่อสารอีกวิธีกันเลยนะ ก็การเขียนจดหมายไงล่ะเด็กๆ การส่งจดหมายเป็นการสื่อสารที่ต้องใช้เวลามากกว่าวิธีอื่น เพราะเด็กๆต้องนำจดหมายที่เขียนชื่อที่อยู่ของผู้รับและติดสแตมป์ให้เรียบร้อย ก่อนนำไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์เพื่อให้บุรุษไปรษณีย์ทำหน้าที่ไปส่งถึงมือผู้รับอีกทีหนึ่ง เห็นไหมล่ะเด็กๆ ได้รู้วิธีติดต่อสื่อสารไปแล้ว ก็ยิ่งรู้ว่าการติดต่อสื่อสารใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ เรื่องสำคัญที่ทีทูต้องบอกอีกก็คือ ไม่ว่าจะติดต่อด้วยวิธีใด ก็ต้องสุภาพ อ่อนโยน และต้องมีหางเสียงคำว่า ครับ ค่ะ อยู่เสมอ ถ้าเด็กๆทำตัวสุภาพอ่อนโยน ใครๆก็อยากติดต่อสื่อสารด้วยแน่นอนครับ วันนี้ทีทูลาแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้ไปชมวิดีโอความหมายของการสื่อสารที่ชัดเจนขึ้นแล้วลำดับต่อไปเราจะพาไปชมวิดีโอการสื่อสารที่ไม่สัมฤทธิ์ผลนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เอาละครับคุณชายครับ
อะไรอ่ะ
โอ้ ก็เมื่อกี้คุณชายใหญ่ สั่งให้ผมไปดูฝนข้างนอกว่ามันตกหนักหรือเปล่านะครับ
ครับ
ผมก็เอาน้ำฝนมาชั่งให้ดูนะครับคุณชายแต่ดูพร้อมๆกันนะครับ ได้5 ขีดครับคุณชาย5 ขีดนี้หนักหรือเบานะครับผมยังไม่รู้ คำว่าหนักเบาเนี่ยมันหมายถึงอะไรหนักถึงหมายถึงกิโลหรือว่าอะไร ทำไมไม่ตอบล่ะครับคุณชาย หรือว่าไม่มั่นใจในการชั่งของผมคุณชายชั่งเองก็ได้อ่ะ นั่นเท่ากัน
5 ขีด
5 ขีดครับ
ใช่
เท่ากัน หนักหรือเบาครับ
ก็กำลังดี
กำลังดีนะครับ
กำลังดีก็ไม่หนักไม่เบา
โอเคลดออกได้นะครับครับผม
ลดออกได้โอเค
มีอะไรให้ผมรับใช้
ไม่มีเลย
ครับ
ครับ
แต่ช่างเอายังไงครับ
เอาไปเก็บสิ
ครับขอบคุณครับ
เอาไปเก็บ
มีอะไรเรียกใช้ผมนะครับให้ผมรับใช้
ครับครับครับ เกิดผิดที่ผิดทางหรือเปล่าวะ
คุณชายใหญ่ครับ
อะไร
คุณชายใหญ่ครับที่หน้าบ้านเราครับคุณชายใหญ่ที่หน้าบ้านเรามีคนเอาของมาวางไว้ครับคุณชายใหญ่
เฮ้ย
ระเบิดเหรอระเบิดหรือเปล่าใจเย็นค่ะหญิงแม่
ไม่ใช่ครับเป็นพัสดุจากลูกค้าครับคุณหญิงแม่ครับ
แค่พัสดุ
เป็นแค่พัสดุ
ครับผม
โวยวายทำไมเนี่ย
เสียงดังโวยวายทำไมอ่ะ
ก็ผมตื่นเต้นนะครับที่หน้าซองก็จำหน้าซองมาว่าด่วนมากๆนะครับด่วนพิเศษนะครับ
บ้าเอ้ย
ทีหลังอ่ะพูดธรรมดาก็ได้เบาๆไม่ต้องพูดดัง
พอเขาบอกว่าด่วนพิเศษผมเลยตื่นเต้นเลย
หยุดแล้วพูดเบาๆถ้าไม่ทำอย่างนี้ฉันตัดเงินเดือน
ครับ ครับอย่าตัดเลยครับยิ่งน้อยอยู่แล้วครับ
ไปไหนก็ไปแค่พัสดุเสียงดังไปได้
ครับผม ครับครับ
ทีหลังจะพูดก็เบาๆ
ครับผมจะไม่เสียงดังแล้วครับ
อ๋อตกอกตกใจหมด
อ๋อ เนี่ย จากฮีปอง อ่ะก็มัดซะแน่นเลย
ว้าว
ใจเย็นๆค่ะ
เขาก็ต้องนั่นสิ
อ้าว
คุณชายใหญ่
มีอะไรกัน ฮะ แกพูดอะไรของแกในสิน
เอาไหนมานี่สิพูดอะไรแค่นี้ฟังไม่รู้เรื่อง ว่าอะไร คุณชายเล็กลื่นล้มในห้องน้ำอะไรนะคะ
ครับ
ก็คุณชายเล็กลื่นล้มในห้องน้ำ
อืมเอ้า
โอ้ย โอ้ยแล้วมันกระซิบกระซาบอยู่ได้ทำไมไม่พูดดังๆ
เอ้าเมื่อกี้หญิงแม่บอกว่าให้ผมพูดเบาๆนี่ครับถ้าผมพูดเสียงดังจะตัดเงินเดือนผม
เอ้า มีทางวันนี้เนี่ยไปเร็วไปดูก่อน
ค่ะหลังจากที่รับชมวิดีโอตัวอย่างการสื่อสารทั้งสองรูปแบบไปแล้ว จะเห็นได้ว่าการสื่อสารที่ถูกวิธีจะทำให้ผู้รับสารหรือผู้ฟังสามารถรับรู้ในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อ หรือผู้สื่อต้องการจะส่งสารได้ถูกต้องและเข้าใจ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากสื่อสารไม่ถูกต้องก็จะทำให้ผู้ฟังหรือผู้รับสารไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสื่อได้ ซึ่งการสื่อสารที่ถูกต้องจะก่อให้เกิดประโยชน์ในหลายๆด้าน นั่นก็คือ เกิดการบรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการได้อย่างราบรื่น เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน สามัคคี เกิดการประหยัดในการใช้ทรัพยากรในการทำงาน เสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน และป้องกันการทำงานอย่างซ้ำซ้อนค่ะ ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการสื่อสารจะทำให้เกิดประโยชน์มากมายขนาดไหน อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกวิธีนะคะสำหรับวันนี้ขอจบรายการเพียงแค่นี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ